สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวราคาแอร์ Mitsubishi Electric ที่ขายอยู่ในห้างกันนะครับ มาดูกันนะว่าจะมีราคาเท่าไหร่และ หน้าตาเป็นยังไงครับ รุ่นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ครับก็เป็นรุ่น จี เอ็น หนึ่งสาม วี เอฟ ขีด ที สอง นะครับ ตัวนี้เป็นระบบธรรมดานะครับ ค่า เอส อี อี อาร์ อยู่ สิบสามจุดหนึ่งแปด ราคาพร้อมติดตั้งอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ นี่คือหน้าตานะครับ มาดูรุ่นถัดมานะครับ ขนาด เก้าพันสองร้อยสิบสอง บี ที ยู นะครับ ราคารวมติดตั้ง หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทนะครับ ไม่มีฉลากเบอร์ห้าติด ที่ตัวเครื่องให้ดูนะครับ ว่าน่าจะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับ มาดูรุ่นถัดมานะครับ รุ่น เจ เอส ศูนย์เก้า นะครับ ขนาด แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บี ที ยู นะครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ค่า เอส อี อาร์ อยู่ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ราคารวมติดตั้ง สองหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับหน้าตาครับ ดูหน้าตากันนะครับ มาดูรุ่นถัดมานะครับ เป็นรุ่น จี อาร์ สิบแปด วี เอฟ นะครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บี ที ยู ค่า เอส อี อาร์ อยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ราคารวมติดตั้ง สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูหน้าตานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนตัวท็อปนะครับ ของ Mitsubishi Electric นะครับ จี อาร์ นี่ครับ รหัส จี อาร์ นี่ครับ นี่หมื่นตีไว้หมื่นแปด บี ที ยู นะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆในการตัดสินใจในการเลือกติดตั้งแอร์บ้านนะครับ ดูหน้าตานะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ